ขอสวัสดีนะครับทุกท่าน EP นี้เนี่ยจะมาพูดถึง 112 ที่ลุงโทนี่หรือว่า ลุงแมวเนี่ยแกได้แสดงความคิดเห็นในเฟซของแกเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาแล้วก็มีคนเข้าไป แสดงความคิดเห็นต่างๆนานาเยอะมากเลย นะซึ่งผมจะขอ มัดรวมเอาคอมเมนต์แต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยมัดรวมกันไว้แล้วก็พูดลงใน ความคิดเห็นที่ลุงโทนี่แกได้ โพสต์ไว้ก็แล้วกันเนาะไปเดี๋ยวเราไปชมกันครับ หน้าเฟซของลุงโทนี่หรือว่าลุงแมว แกก็ได้โพสต์บอกว่า 2-3 วันนี้ได้ฟังราม่าเกี่ยวกับเรื่องมาตรา 112 จากทั้งฝ่ายเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วย ในการที่จะแก้ไขหรือยกเลิก ผมขอ แสดงความคิดเห็นในฐานะที่เคยเป็นนายกรัฐมนตรีมา ลุงเคยบอกว่า ในฐานะที่แกเนี่ยเคยเป็นนายกมาก็ขอแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้หน่อย นี่ลุงไม่รู้จริงๆเหรอว่าต่อให้ลุงเคยเป็นนายกหรือว่าตำแหน่งใดมาในสายตาของพวกเขา ที่ผ่านมาลุงก็ได้เป็นแค่นักโทษหนีคดีเท่านั้นเอง ผมพูดถูกไหม ถูกไหมหรือใครจะเถียง ท้าให้อมขี้หมา เอามาพ่นใส่หน้า แต่กูหลบ และผ่านการปรึกษาในเรื่องมาตรา 112 มาหลายครั้ง ผมขอเล่าเป็นประสบการณ์ มาตรา 112 มีมานานตั้งแต่สมัยจอมพลสฤษดิ์น่าจะประมาณปี 2500 ปี 2500 กูยังไม่เกิดเลย ตอนนั้นกูยังใช้ชีวิตแบบสุขสบายอเลิร์ตอยู่บนดาวดึงส์นู้น ตัวกฎหมายเองไม่เคยเป็นปัญหา ฟังช้าๆชัดๆตัวกฎหมายเองไม่เคยเป็นปัญหา ลุงแกบอกว่า112เนี่ยที่ผ่านมาก็คือเป็นเด็กดีที่ไม่เคยมีปัญหา เหม็นขี้แมว <laughs> คือผมแบบเอาลูกแมวมาเลี้ยงใหม่3ตัวไงคุณแล้วทีนี้ก็เอาทรายใส่กระบะทรายไว้ใช่ไหมมันก็ไปอึใส่กระบะทรายมันก็เลยเหม็นขี้แมวไม่ใช่ขี้แมว แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นทุกวันนี้มันเกิดจากการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องเพราะว่าบุคคลในกระบวนการยุติธรรมอาจจะเกิดจากความกลัวหรือเกิดจาก การอยากแสดงความจงรักภักดีโดยไม่ยึดหลักนิติธรรมแล้วก็เกิดการใช้อำนาจไปในทางที่ผิดเพื่อหวังผล แกบอกว่า ไอ้ที่ปัญหามันเกิดทุกวันนี้เนี่ยเพราะว่าคนที่ใช้เด็กดีอย่าง112ไปย่ำยีคนอื่นเนี่ยใช้เพราะกลัวหรือไม่ก็ใช้เพราะอยากได้หน้ามันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมาแต่แกย้ำว่า112เนี่ยเป็นเด็กดีไม่มีปัญหานะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐบาล ใช้เพื่อหวังผลทางการเมืองเลยทำให้เกิดความไม่พอใจ แล้วก็ยิ่งใช้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งเกิดความไม่พอใจมากขึ้นซึ่งในสมัยก่อนสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมีคณะกรรมการพิจารณาเรื่องที่ร้องเรียนขึ้นมาว่าเป็นเรื่องของการจงใจที่จะละเมิดมาตรา112หรือเปล่า และจำนวนคดีก็มีน้อยแกบอกว่าในสมัยที่แกเนี่ยยังทำงานอยู่ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเขาก็จะมีการตั้งคณะกรรมการ เพื่อขึ้นมาพิจารณา เด็กดีอย่างน้อง112คนนี้โดยเฉพาะเลยแล้วก็ทำให้เกิดเนี่ย คดีเนี่ยมันมีน้อย และทุกอย่างก็เป็นไปตามกระบวนการพิจารณาทางอาญา ฉะนั้นปัญหามันก็น้อยแต่ช่วงนี้ที่ปัญหามันเกิดขึ้นมากยิ่งใช้อีกฝ่ายหนึ่งก็มีความโกรธเคืองแล้วก็ไปโทษกันต่างๆนานา ซึ่งผมเคยบอกแล้วว่า รัฐบาลน่าจะจับเข่าคุยกับกลุ่มเยาวชนที่เห็นต่างในทุกวันนี้ อันนี้รัฐบาลเขาก็ทำตามที่ลุงแนะนำเขาก็จับเข่าเขาก็จับเข่าเขาก็จับเข่าเขาเรื่อยๆจับเข่าตารางพูน จับเข้าไม่เท่าไหร่ใช่ไหมแม่งถีบตกแมนชั่นนี่สิ โอ้ เราก็จะได้แนวทางที่อยู่ร่วมกันระหว่างคนในวัยที่ต่างกัน ถ้าจะเริ่มติดกระดุมใหม่ที่ติดผิดมาตั้งแต่เม็ดแรกก็ต้องเริ่มโดยการที่ปรับกระบวนการในการดำเนินคดีของ112เสียใหม่ ให้เหมือนในอดีตที่ทำอย่างเป็นระบบระเบียบ ไม่กลั่นแกล้งไม่หาเรื่องแล้วก็ปล่อยผู้ถูกกล่าวหาให้ได้รับการประกันแล้วก็ใช้กระบวนการยุติธรรมทางอาญาดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมทางอาญาไป แล้วก็พูดคุยกับเด็กๆจะได้เข้าใจกันเขาก็พูดคุยอยู่ทุกวันเนี่ย ไม่เห็นเหรอไอ้น้องไอ้พี่สนุกน้อยเด้อ เราอยู่ร่วมกันก็ต้องมีกติกาเราจะอยู่ร่วมกันเนี่ย มันก็ต้องมีกติกา กติกาอะไรที่มันยอมรับกันได้ ทุกฝ่ายเป็นเรื่องสำคัญ คำถามคือแล้วกติกาอะไรล่ะลุง ลุงช่วยตอบ ให้ชื่นใจหน่อยแล้วกติกาอะไรที่ใช้เพื่อให้ได้อยู่ร่วมกันล่ะ กติกาอะไรเพราะทุกวันนี้กติกาที่ใช้คือใช้กติกากดหัวอีกฝ่ายเพื่อให้ยอมรับกติกาของตัวเอง ใช่ไหม เถียงมาสิถ้าไม่ใช่ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะบอกว่ายกเลิกมาตรา112เพราะอารมณ์โกรธ จากอารมณ์โกรธหรือบางคนก็ต้องการจะยกเลิกโดยไม่มีเหตุผล ฟังช้าๆชัดๆอีกรอบ หรือบางคนก็ ต้องการจะยกเลิกโดยไม่มีเหตุผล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  แว่วเข้ามาในหัวเลย ลุงคิดว่าน้องๆที่เขาออกมาเรียกร้องทุกวันนี้ เขาต้องการยกเลิกโดยไม่มีเหตุผลเหรอที่เขาเดิมพันด้วยชีวิตด้วยอิสรภาพด้วยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เขาไม่มีเหตุผลเหรอ ทนายอานนท์ ไม้ เพนกวิน แล้วใครอีกหลายคนเบนจา ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ในคุกในตารางอยู่ เขาต้องการยกเลิกโดยไม่มีเหตุผลเหรอ แล้วลุงนึกถึงสิ่งที่เขาถูกกระทำย่ำยีบ้างสิ ลุงจะให้เขาอารมณ์ดีเหรออุ้ยดีใจจังเลยเราได้112อีกแล้ว อุ้ยภูมิใจสุดๆเลยเราจะได้เข้าตารางไปแดกข้าวฟรี อยู่ดีๆมีใครที่ไหนเขาจะอารมณ์เกรี้ยวกราดเกรี้ยวโกรธ แค้นเคืองมีไหมอยู่ดีๆ มีแต่คนเมายาเท่านั้นแหละ ที่เขาโกรธแค้นเพราะอะไร เพราะเขาเดิมพันทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นชีวิตอิสรภาพ หน้าที่การงานความฝันอะไรทุกอย่าง นี่ลุงพิมพ์เองใช่ไหม ไอ้ที่ลุงพิมพ์มาเนี่ย ลุงพิมพ์มาจากความคิดจากจิตใจในส่วนลึกของลุงใช่ไหมแล้วก็ออกมาเป็น คำพูดแบบเนี้ย รู้ไหมผมฟังแล้วผมรู้สึกยังไงผมแบบ ผมเสียใจอ่ะ แม่งถ้ากูมีแว่นถอดแว่นออกมาเช็ดน้ำตาแล้วมึง ลุงพูดออกมาได้ยังไงรู้ไหมผม ที่กูร้องไห้กูคิดถึงแม่ คือช่วงนี้เทรนนี้กำลังมาไง หรือไม่ยกเลิกมาตรา112ไม่เอาเด็ดขาดซึ่ง แน่นอนมันมี yes and no แต่ขณะเดียวกันนั้นการพูดคุย ก็น่าจะดีกว่า พูดคุยกับใคร แล้วพูดคุยเรื่องอะไรลุงช่วยตอบด้วย ไม่เห็นเหรอที่ผ่านมาไม่กี่วันเนี่ยน้องอายุ15ที่ถูก ซุ่มยิงอ่ะ เพิ่งจากไป ลุงไม่รู้สึกอะไรเหรอ ลุงไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ ลุงอาจจะไม่รู้สึกก็ได้ไม่งั้นลุงคงไม่พิมพ์ออกมาว่า112เนี่ยไม่มีปัญหา แล้วน้องๆที่เขาต้องการให้ยกเลิกคือยกเลิกโดยไม่มีเหตุผล เขาอาจจะไม่ใช่ญาติพี่น้องญาติสนิทมิตรสหายของลุงลุงก็เลยไม่รู้สึกอะไร อ๋อลืมไปลุงมัวแต่เลี้ยงหลานอยู่ รู้ไหมถ้าผมเป็นลุงเนี่ย ผมออกมานำด้วยตนเองแล้ว แต่ในขณะเดียวกันนั้นการพูดคุยกันก็น่าจะดีกว่า และก็การจัดระเบียบให้เป็นระเบียบเสียจะดีกว่า วันนี้บ้านเมืองเหมือนกับอยู่ในสภาวะที่ไม่มีการจัดการไม่มีได้ยังไงอะ ทุกวันนี้รัฐบาลเขาก็จัดการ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 ทุกวัน ใช่ไหมใครออกมาเรียกร้องอะไรแม่งก็จัดการหมด ไม่มีการบริหารบ้านเมืองเปรียบเสมือนอยู่ในสภาวะไม่มีการบริหารการจัดการ คงเลือกใช้แต่ law and order แล้วลุงจะพิมพ์ภาษาอังกฤษมาทำไมเนี่ย ลุงไหมการที่ลุงพูดภาษาอังกฤษออกไปเนี่ยมันกระทบกระทั่งจิตใจของ ใครคนหนึ่ง ไม่เห็นแล้วขึ้นไปบนเวทีโลกกูไม่รู้จะทำอะไรเดินขึ้นไป กระแทกศอกทักทายทักทายทักทายแล้วก็ตีคิ้วปึ้ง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  แล้วก็ยิ้ม <coughs> มิสเตอร์บีน ซึ่งมันเป็นการขัดหลักที่จะให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างสามัคคีไม่แตกแยก ทุกวันนี้มันไม่มีแล้วคำว่าสามัคคีลุง มันมีแต่คำว่า จะแตกแยกมากขนาดไหนเท่านั้นเองความแตกแยก จะไปถึงกลียุค หรือเปล่าเท่านั้นเอง ดังนั้นสรุป ผมขอแนะนำว่าก่อนจะมาบอกว่าจะแก้มาตรา112หรือไม่ขอให้ไปเริ่มย้อนคิดว่า แต่ให้ไปเริ่มย้อนมอง ก่อน ย้อนไปก่อนนะคุณ ย้อนไปก่อนย้อนคิดก่อนว่าเมื่อตัวกฎหมายไม่เคยมีปัญหาโอ้กูเหม็นขี้แมว แต่คนที่เป็นปัญหาคือคนที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรม และคนที่นำประเด็นนี้มาสร้างความแตกแยกในสังคมต่างหาก อันนี้ลุงก็ผิดแล้ว รู้ว่าที่ลุงพูดออกมาเนี่ย ลุงพูดด้วยความเกรงใจ แต่ ถางหูแล้วฟังกูชัดๆนะ คนที่เป็นปัญหาณตอนนี้ก็คือ ไม่ใช่คนที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมแต่เป็นคนที่อยู่นอกเหนือจากกระบวนการยุติธรรมแล้วก็ชี้นิ้วสั่งคนที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรม ให้มาสร้างปัญหาให้มาสร้างความเกลียดชังให้กับผู้คน โดยเฉพาะศาลศีล น้ำตาตกลงโปกจากจกบัญจักสีบอ กูรอดตัวแล้ว ถ้ามีการจัดระเบียบให้ถูกต้องแล้วมีการพูดคุยกับผู้เห็นต่างบ้าง ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีคือถ้ามีการพูดคุย กับผู้เห็นต่างบ้างเนี่ยก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี อันนี้เขาฝากถึงรัฐบาลนะ แล้วก็นำไปสู่การรักษากฎหมายที่เป็นธรรม แล้วก็จะไม่มีใครเดือดร้อนแต่วันนี้เนี่ยขอย้ำอีกครั้งว่าประเทศขาด การบริหารและการจัดการก็บอกแล้วว่าเขาจัดการอยู่ทุกวันเนี่ย เลือกที่จะใช้ law and order เอาอีกแล้ว แม่งกระทบกระทั่งจิตใจลุงตู่อีกแล้วกูเนี่ย แล้วก็จะใช้ law and order เท่านั้นขอให้ทั้งสองฝ่ายหยุดดราม่าหายใจยาวๆหายใจยังไงลุงหายใจยาวๆหายใจยังไงหายใจยาวๆอ่ะ ตอบให้ฟังหน่อยสิตอบให้ผมชื่นใจหน่อยสิหายใจยังไงหายใจยาวๆก็ในเมื่อหลายคนเขายังหายใจอยู่ในคุกเลย ในคุกในเรือนจำทนายอานนท์ไผ่เพนกวิ้นเบนจาสารพัด จะให้เขาหายใจยังไงล่ะ มาเริ่มต้นใหม่ แล้วชีวิต บางคนที่เสียไปล่ะ บางคนเสียพ่อบางคนเสียแม่บางคนเสียลูก บางคนเสียญาติพี่น้อง มันเริ่มใหม่ได้ไหม ถามลุงเนี่ย มันเริ่มใหม่ได้ไหม ยกเว้นเกิดใหม่ มาเริ่มต้นใหม่ตามที่ผมแนะนำเบื้องต้น เพื่อความรัก เพื่อ ขอไป เพื่อการถวายความจงรักภักดีที่ถูกต้องถูกทางไม่ให้เจ้านายต้องถูกครหาโดยที่ไม่รู้ อันนี้ลุงคง หมายถึงฝ่ายรัฐบาลใช่ไหม ฝากบอกฝ่ายรัฐบาลไปบอกว่า ให้หายใจยาวๆแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ตามที่ลุงแนะนำเบื้องต้นเพื่อเป็นความรักแล้วก็เพื่อเป็นการถวายความจงรักภักดีที่ถูกต้องที่ถูกทางไม่ให้เจ้านายต้องถูกครหาโดยที่ไม่รู้อันนี้ลุงฝากถึงรัฐบาลใช่ไหม ไม่ใช่ตัวลุงเองใช่ไหม ใช่ไหม เพราะไม่รู้กี่เดือนก่อนเห็น ป้าคนหนึ่งคล้ายๆกับเมียลุงอะ เข้าไปถวายซอง คงไม่ใช่ซองผ้าป่านะ เพื่อถวายความจงรักภักดีที่ถูกต้องถูกทางแล้วก็ ไม่ให้เจ้านายต้องถูกครหาโดยที่ไม่รู้ โอ้ ถ้าปึกขนาดนี้ไม่ต้องเป็นหรอกเจ้านายอะ ใช่ไหม คือไอ้ที่เขาครหาเนี่ยเขาไม่ใช่แบบ เขาพูดออกมาแล้วเขาพูดไปทั้งประเทศ แล้วเขาพูดมาไม่รู้กี่ปีกี่เดือนแล้วคือถ้า มึงยังไม่รู้เนี่ย แต่เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้นะ อาจจะแบบติดธุระ ปั่นจักรยานอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม ใส่เสื้อกล้ามใส่กางเกงใน ปั่นออกถนนไปอีดอาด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  ให้คนเขาได้เห็นได้ยนโฉมตูดไง อุ้ยทำไมตูดคนไทยทำไมน่ารักจังอ่ะ นี่ก็คือสิ่งที่ลุงโทนี่เนี่ยแกโพสต์แสดงความคิดเห็นแล้วก็เสนอแนะเกี่ยวกับ112ที่มันกลายเป็นปัญหาใหญ่แล้วก็ใหญ่มากๆขึ้นมา ตอนนี้นะฮะส่วนใครจะคิดเห็นประการใดก็อยู่ที่จิตใจและก็ความ รู้สึกของแต่ละคนก็แล้วกันเนาะส่วนผมสำหรับผม นะฮะถ้าจะรักเคารพบูชาศรัทธาใครก็ต้องอยู่ที่ความดีที่อยู่ในใจของคนคนนั้นไม่ใช่อยู่ที่ยศถาบรรดาศักดิ์ใดๆทั้งสิ้น ความดีที่อยู่ในใจคืออะไรไม่ใช่การเป็นเจ้าภาพกฐินผ้าป่าหรือว่าทำบุญสร้างนู่นสร้างนี่ถวายเพลพระหรือว่าบริจาคเป็น10 20 30 ล้านอันนั้นเป็นแค่เปลือกนอกความดีที่อยู่ในใจมีแค่ง่ายๆไม่กี่อย่างหนึ่งคุณต้องไม่ไปพราก ทำลายชีวิตของใครต่อใครไม่ว่าจะสั่งเองหรือว่าไม่ว่าจะทำเองหรือสั่งให้คนอื่นไปทำก็ตามสองคุณต้องไม่ ขโมยความฝันหรือว่าอนาคต ของใครต่อใครเพียงเพราะว่าเขาคิดไม่เหมือนคุณข้อ3อันนี้สำคัญผมเกลียดคนบ้าผู้หญิงมาก สมมุติถ้าผมมีพ่อแล้วพ่อผมเนี่ยเลิกกับแม่ไปแล้ววันๆไม่ทำอะไรนอกจากตีกะหรี่ มีผู้หญิงคนนั้นเอาผู้หญิงคนนี้ไปวันๆแล้วก็ใช้เงินที่ผมทำงานหามาได้เนี่ยเอาไป บำเรอเอาไปปรนเปรอผู้หญิง คุณคิดว่าผมจะชอบไหมไม่ผมไม่ชอบ ข้อ4ปากเขามีไว้สร้างสรรค์ไม่ได้มีไว้พูดเพื่อทำลายหรือว่าใส่ร้ายใคร เพราะการพูดหรือว่าทำลายหรือว่าใส่ร้ายบางครั้งมันไม่ได้ทำลายแค่ชื่อเสียงแต่มันทำลายถึงอนาคตแล้วก็ทำลายถึงชีวิตข้อ5สำคัญคือ ผม เกลียดคนแดกเหล้า นะครับจะแดกอะไรไม่ว่าแต่อย่าไปเมาอยู่ริมสระ คือผมเป็นห่วงเดี๋ยวแบบจะหัวทิ่มตกสระไง ใช่ไหม นี่แหละคือความดีที่อยู่ในใจง่ายๆแล้วคุณเคยได้ยินคำนี้ไหมเขาบอกว่า คนที่ชี้โทษตัวเราให้ตัวเราได้เห็นเนี่ยเปรียบเหมือนเขาชี้ขุมทรัพย์ให้กับเราพระเขาพูดมาแบบนี้ ลูกที่ฉุดพ่อแม่จากความเห็นผิดต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นผิดในเรื่องทำร้ายชีวิตคนอื่นไม่ว่าจะผิดในเรื่องการขโมยของคนอื่นไม่ว่าจะผิดในเรื่องการเจ้าชู้บ้ากามบ้าผู้หญิงไม่ว่าจะผิดในเรื่องชอบพูดจาใส่ร้ายป้ายสีใครไม่ว่าจะผิดในเรื่องการกินเหล้าเมายาหรือว่าสิ่งเสพติดอะไรต่างๆฉุดพ่อแม่ให้ขึ้นมาจากสิ่งไม่ดีเหล่านี้เขาเรียกว่าลูกแก้วเขาเรียกว่าลูกแก้วเพราะฉะนั้นน้องๆเหล่านี้ที่เขากล้าออกมาพูดความจริงเนี่ยเขาเปรียบเสมือนลูกแก้วอัญมณีที่มีค่าสำหรับประเทศสำหรับบ้านเมืองเราเขาไม่ใช่อาชญากรเขาไม่ใช่อาชญากรรมเขาไม่ใช่เป็นผู้ร้ายเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากให้ประเทศมันดีแล้วคุณอยากให้ตัวเองเนี่ยคุณเคารพศรัทธานับถือกราบไหว้เหมือนที่ศาสนาเนี่ยอยู่มาตลอด 2,000 กว่าปีทุกวันนี้ก็ยังมีคนศรัทธาเคารพกราบไหว้คุณก็ต้องเริ่มความคิดใหม่มองน้องๆเหล่านี้เขาใหม่เพราะฉะนั้นคุณก็ไม่ต่างจากอะไรกับวงตระกูลของพระพุทธเจ้าที่ต้องสูญสลายไปเพราะว่ากระทำย่ำยีคนที่เขาเห็นต่างจากตนเองคนที่ตัวเองไม่ชอบขี้หน้าแล้วก็ย่ำยีเขาต่างๆนานาจนสุดท้าย วงตระกูลสิ้นสลายฝากเอาไว้ให้นักคิดแล้วไว้เจอกัน EP หน้าสวัสดีครับ